สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาดู แอล เอส กันนะครับ จากตอนเดิมที่แล้วนะครับทำสี แล้วก็เปลี่ยนล้อประกอบกันนะครับผม อันนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับผม อันนี้ผมก็ประกอบเสร็จมาประมาณ หนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับผม อันนี้เป็นชุดสีเดิมนะครับ ชุดสีนี้ก็ไม่ใช่ชุด ชุดสีใหม่นะ เป็นชุดสีเก่า ถามว่า สวยไหมก็ยังไม่สวยนะครับ ตัวนี้ เป็นชุดสีเก่า ถ้าผมให้เปอร์เซ็นต์ก็สัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้ก็เหลือที่ต้องเปลี่ยนก็มีเกียร์โยง อาร์ม นะครับผม ที่ต้องไล่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ท่อหนึ่งใบนะครับ เป็นท่อเลส นี่ครับ ถ่ายให้ดูคร่าวๆนะครับผม ล้อเขียวนะครับ อันนี้กันสะบัดผมใส่หลอกนะครับผม เป็นกันสะบัดเก่า ผมว่าจะใส่จริง แต่ว่าผมยัง ยังไม่ได้ทำนะ อันนี้ผมใส่หลอกไปก่อนนะครับผม เพื่อนๆท่านใดมีคำแนะนำก็ เพื่อนๆท่านใดมีคำแนะนำก็แนะนำเข้ามานะครับ ว่าต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับผม นะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ผมอยากได้สีใหม่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีงบนะครับ งบน้อยนะครับผม อันนี้ถ่ายให้เพื่อนเพื่อนดูก่อนนะครับ ประกอบเสร็จมาประมาณสักหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับผม แต่ผมไม่ได้ถ่ายนะครับผม เพิ่งมีเวลาถ่ายนะครับผม เดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ